สวัสดีค่ะ มื้อนี้คุณยายพาพี่พาน้อง มาเลาะฮั้วเลาะสวนอีกแล้ว มาเบิ่งผักคุณยายค่ะ หลังจากคุณยายใส่ขี้งัว ได้หนึ่งอาทิตย์เนาะค่ะอันนี้ มันสิงามใบได้พี่น้องคุณยายหนักมือโพด ใส่ขี้งัวหลาย มันสีใบก็กรอบก้านมันกรอบมันเปราะค่ะ รดน้ำเข้าไปมันก็หักโลด ด้วยสาเหตุนี้คุณยายจั่งบ่ถนัดใส่ปุ๋ยเคมี เพราะคุณยายใส่ปุ๋ยเคมีใส่หลายมันก็เปื่อยเนาะค่ะ ก็เลยใส่ปุ๋ย อั่น อินทรีย์ ใส่ขี้งัว ใส่ปุ๋ยหมัก หนักมือปานใดมันก็บ่ตายบ่เปื่อยค่ะ มันแต่มันสิงามใบ มาค่ะ หลังจากพาพี่น้องเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนแล้ว มาเก็บผักกาดดอกกับคุณยายกันค่ะ จะเก็บผักกาดดอกแล้วนะคะ เก็บไปแล้วค่ะสี่ยอด เศร้าแล้ว พอได้ผัดจานหนึ่งจ้า คุณยายบ่ค่อยมักนึ่งมักลวก คุณยายสิผัด ผัดใส่น้ำมันหอยเด้อ ค่ะ อวบๆหวานๆเลยจ้า ผักกาดดอก เก็บเองผัดเอง แซ่บ ต้นลำอ้วนๆเลยจ้ะพี่น้อง ค่ะ คุณยายขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาเบิ่งเป็นกำลังใจคุณยาย พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ